สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบ่าวปลาบ้านหนองสุขุสุคน มื้อนี้มาพบพ้อกันกับวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทักทายกันยามมื้อเช้าพี่น้อง หลังจากเป็นไงครับพี่น้อง หลังจากได้เบิ่งไลฟ์สดหรือคลิปช่องต่างๆของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้เบิ่งคลิปการแสดงสดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แสดงอยู่จังหวัดศรีสะเกษเป็นไงครับประทับใจไหมครับ โชว์แรก โชว์ใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดมาได้ดีครับ อ่าฝากให้กำลังแรงใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเด้อและที่สำคัญที่ผมสิมาบอกมื้อนี้คือหยังพี่น้องเออเดี๋ยวนี้เพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ทะลุหนึ่งล้านล้านหก subscribe พี่น้องหนึ่งล้านหกแสนวิว พี่น้องทะลุบ่ครับมื้อนี้เขามาลุ้นกันครับก่อนเก้าโมงสิได้เท่าไหร่บอสโจสิได้ซื้อทองให้น้องอุ๋งอิ๋งบ่เพราะว่าเพิ่นสัญญากันไว้ล้านห้าแสนวิวเพิ่นซื้อทองให้น้องอุ๋งอิ๋งแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันทะลุไปหนึ่งล้านหกแสนกว่าวิวอืมพี่น้อง ดีใจกับน้องบ่ครับ ดีใจบ่ครับเออผมเชื่อว่าหลายๆคน ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งครับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุมสุคนก็คงสิมีความสุขไปตามๆกันครับ แต่ว่าก็อย่าหยุดเชียร์นะครับ เชียร์ดันไปเรื่อยครับให้มันติดหนึ่งมาแรงจักเดือนหนึ่งเออให้มันได้เลยเดือนหนึ่งเออเบิ่งที่สร้างประวัติศาสตร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดหนึ่งมาแรงเดือนหนึ่งครับพี่น้องบานนี้มือคืนนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งอ่าเอ่ออยู่คลิปของหลายๆช่องนะครับมันคือกับมี เอฟ ซี เขาไปขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งหลายเป็นประวัติการ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ แฟนคลับ แฟนเพลงบอกว่าติดอันดับหนึ่งของของประเทศไปแล้ว ผู้ใดก็อยากเห็นครับ แต่ก็เมื่อคืนนี้ก็จะได้แสดงอยู่บ้านเพื่อนนำอยู่ศรีสะเกษครับ อืมเออพวงมาลัยเต็มข้ออาญะอาญะพี่น้องอาญะอืมอาญะพี่น้องอาญะอืมบ่ธรรมดาครับพี่น้อง นี่แหละครับ คนมันสิดังเฮ็ดจังไดมันก็ดัง เออ ดังบ่หยุดฉุดบ่อยู่อีหลีพี่น้องนะครับ ฝากซอยเชียร์ให้กำลังแรงใจเอ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะครับ เด้ออ่า ได้เบิ่งคลิปหลายๆช่องก็มีความสุขหลายครับเมื่อคืนผมก็มีโอกาสได้เบิ่งไลฟ์สดการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีความสุขหลายพี่น้องบานนี้มาเบิ่งช่วงเตยล่าปาดพวงมาลัยเตรียมข้ออาญะครับพี่น้องเออพวงมาลัยเตรียมข้ออาญะนี่แหละพี่น้องคนว่า มาถูกที่ถูกทางถูกเวลาเฮ็ดจังไดมันกระเด็นกระดังพี่น้อง อืมครับอีกเอ่ออีกแบบนึงก็คือน้องเขาเอ่อเป็นตาฮักนะครับ เป็นวัยใสๆของเขานะครับเว้าหยอกผู้นั้นเว้าหยอกผู้นี้ตามภาษาอ่าเล็กน้อยนะพี่น้องนะครับ การอย่าตกนะพี่น้องเด้อการอย่าตกครับซอยเชียร์ซอยแช่เพลงน้องไปเรื่อยครับให้ว่าติดหนึ่งมาแรงโดนๆพี่น้อง เดี๋ยวนี้ได้หนึ่งในล้านกับหกแสนวิวหกแสนกว่าวิวถ้ามาดันอีกมือนี่ครับให้มาได้สองล้านวิวเออบ่าวปากก็เพชรอีหยังดอกเออฟังแต่เพลงเชียร์ดันอย่างเดียวครับพี่โทรศัพท์สองเครื่องกับดันสองเครื่องเออเอาสู่ซอยกันไปครับ เพื่อได้เป็นดาวดวงใหม่ของภาคอีสานของเฮาขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ยินข่าวว่าสิไปแสดงอยู่กาฬสินธุ์หรือหยังเนี่ยผมก็บ่แน่ใจครับติดตามที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อว่าเพิ่นสิไปไสเออสำหรับช่องบ่าวปลาก็มาทักทายยามมื้อเช้าความสุขจงมีแก่พี่แก่น้องครับเออนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมือนี้โศกโรคหายมาพันความสุขสวรรค์จงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี สุขุสุคนมื้อนี้ก็แท้ทักทายยามมื้อเช้าแล้วก็บอกข่าวว่าน้องอุ๋งอิ๋งหอบฝันมาหลังหันได้ยอดหนึ่งล้านหกแสนวิวขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้บ่าวปลาบ้านหนองขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงมือรุ่นหรือคลิปหน้าจังมาคุยมาจากันไหมสำหรับมื้อนี้ทักทายยามมื้อเช้าสวัสดีครับ